แตงหวาน ทาสเขมร ผู้ทรยศกษัตริย์ขอม ต้องคำสาปราชวงศ์ชัยวรมัน นำความฉิบหาย สู่เผ่าพันธุ์เขมรชั่วกัปชั่วกัลป์ สื่ออินเดียทำสารคดีประวัติศาสตร์ของอาณาจักรขอม โดยเริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ปัลลวะ มหาอำนาจทางตอนใต้ของอินเดีย พุทธศักราช 1143 ในรัชสมัยของพระเจ้าเหนทรวรมันที่1 จนถึงพุทธศักราช 1440 ของพระเจ้าอปราชิตวรมัน ได้แผ่ขยายอำนาจมายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูชา ลาว ไทย และเมียนมา จุดเริ่มต้นของราชวงศ์ชัยวรมันที่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ราชวงศ์ปัลลวะ เริ่มจากพระเจ้าชัยวรมันที่2 ทรงขึ้นครองราชย์ราวปีพุทธศักราช 1325 พระองค์ทรงประกาศอิสรภาพจากอำนาจชวา หรืออาณาจักรศรีวิชัย และสถาปนาจักรวรรดิขอม โดยประกาศตนเป็นจักรพรรดิหรือจักรพรรดิแห่งโลกเทวราชบนยอดเขาพนมกุเลน โดยพระองค์ทรงเริ่มวางรากฐานระบอบเทวราชา ที่รวมอำนาจไว้ที่กษัตริย์ ซึ่งกษัตริย์จะเป็นดั่งเทพเจ้าที่มีชีวิต โดยเฉพาะเป็นภาคหนึ่งของพระศิวะ ความรุ่งเรืองสูงสุดของอาณาจักรขอม อยู่ในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ช่วงปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1763 พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรขอม ทรงสร้างนครธมและปราสาทบายน ซึ่งโดดเด่นด้วยใบหน้าหินของพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร และเปลี่ยนศาสนาประจำราชสำนักจากฮินดูนิกายไสยวะ เป็นพุทธศาสนาแบบมหายาน ทรงสร้างโรงพยาบาล ถนน และสระน้ำจำนวนมากทั่วราชอาณาจักร หลังสิ้นสุดของยุคพระองค์ อาณาจักรก็เริ่มเสื่อมลง ด้วยเหตุผลทั้งภายในและภายนอก เช่น ความขัดแย้งทางด้านศาสนา การแย่งชิงอำนาจ และแรงกดดันจากรัฐใกล้เคียง อาณาจักรขอมสิ้นสุดในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 พระองค์ครองราชย์ในช่วงปีพุทธศักราช 1870 ถึง 1879 ทรงเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชัยวรมัน ที่ยังมีพระนามปรากฏในศิลาจารึก เป็นภาษาสันสกฤต พระองค์ถูกลอบปลงพระชน โดยตระซ็อกประแอม ซึ่งเป็นทาสเขมรข้าราชบริพารเฝ้าสวนแตงในพระราชวัง หลังจากตระซ็อกประแอมปลงพระชนพระองค์ก็แต่งงานกับพระมเหสีของพระองค์ และยึดอำนาจขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระองค์ชัย หรือพระเจ้าแตงหวาน และตั้งราชวงศ์ใหม่เป็นราชวงศ์ตระซ็อกประแอม หรือราชวงศ์พระองค์ชัย เหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ชัยวรมันอย่างเป็นทางการ การล่มสลายของราชวงศ์ชัยวรมัน คือการเริ่มต้นคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่1 พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ ผู้รวมอาณาจักรขอมได้อย่างมั่นคง ปกครองด้วยกฎระเบียบ และมีความเข้มแข็งทางการเมือง ซึ่งพระองค์ทรงทำคำสาปเอาไว้ในศิลาจารึก โดยระบุว่า ผู้ใดทรยศต่อเรา พระเจ้าสุริยวรมัน และลูกหลานของเรา จะต้องตกอยู่ในความพินาศตลอดไป ถูกต่างชาติยึดครอง ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ไม่พัฒนา และไม่มีวันชนะลูกหลานของเรา และจะเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เมื่อแตงหวานขึ้นครองราชย์คำสาปก็เริ่มทำงาน โดยเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์กัมพูชา หลายเหตุการณ์ก็สอดคล้องกับคำสาปนี้อย่างน่าฉงน การตกเป็นเมืองขึ้น ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ สงครามกลางเมือง สูญเสียดินแดน และเมื่อไม่นานมานี้ ก็เกิดเหตุฟ้าผ่าที่นครวัด ทำให้มีชาวเขมรเสียชีวิต 3 คน ในขณะที่กำลังทำพิธีถอนคำสาป EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวอินเดีย พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวอินเดียท่านแรกครับ ขอมกับเขมรไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกัน ขอมเป็นชาติพันธุ์ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ในสมัยอดีตได้เข้าไปทำการค้าในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้นำศาสนา และศิลปวัฒนธรรมเข้าไปเผยแพร่ด้วย ส่วนเขมรเป็นคนป่าพื้นเมือง ไม่มีอารยธรรมของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีชี้ให้เห็นว่า อาณาจักรขอมมีรากเหง้ามาจากวัฒนธรรม และอารยธรรมของอินเดีย เพราะราชวงศ์ชัยวรมัน สืบเชื้อสายจากราชวงศ์ปัลลวะ เขมรคงไม่มีภูมิปัญญา สร้างนครธมและปราสาทบายน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สถาปัตยกรรมของอาณาจักรขอม แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลอย่างชัดเจนของศิลปะแบบปัลลวะ เช่น การแกะสลักหินนูนต่ำ และการสร้างปราสาทเพื่อบูชาพระศิวะในศาสนาฮินดู ซึ่งมีมากมายในรัฐทมิฬนาดู ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ปราสาทราชวังที่ราชวงศ์ปัลลวะสร้างขึ้น จะมีศิลาจารึกคำสาปแช่งของกษัตริย์ ผู้ตั้งราชวงศ์เอาไว้ ถ้าหากใครก่อกบฏล้มล้างราชวงศ์ก็จะนำความฉิบหายสู่เผ่าพันธุ์ตราบชั่วกัปชั่วกัลป์ คิดว่าราชวงศ์ชัยวรมัน ก็คงจะมีคำสาปแช่งเหมือนกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันศึกษาประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากเขมรชนชั้นทาสก่อกบฏล้มล้างราชวงศ์ชัยวรมัน และตั้งตนเป็นกษัตริย์ แต่อยู่ได้ไม่นาน ก็ถูกอาณาจักรอยุธยาเข้ายึดเป็นประเทศราช ยาวนาน100 กว่าปี จากนั้นก็เป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส สุดท้ายก็เกิดสงครามกลางเมือง ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง คุณคิดว่าเป็นเพราะคำสาปแช่งของราชวงศ์ชัยวรมันหรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การนำเอาศาสนาฮินดูเข้าไปเผยแพร่ในอาณาจักรขอม มีรากฐานมาจากอินเดีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนิกายไสยวะ ซึ่งเป็นนิกายหลักของราชวงศ์ปัลลวะ เขมรเป็นเผ่าพันธุ์คนป่าที่ไม่มีอารยธรรมและศาสนา จึงต้องใช้หลักศาสนาในการปกครอง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ปราสาทไวกุณทาเปรูมาน ที่เมืองกาญจีปุรัม ในรัฐทมิฬนาดู เป็นต้นแบบของปราสาทในอาณาจักรขอม ทั้งปราสาทนครธม และปราสาทบายน ที่สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะ เป็นไปไม่ได้ ที่เขมรเผ่าพันธุ์คนป่าจะสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ จากหลักฐานทางโบราณคดีของอาณาจักรขอม ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ขอมเป็นผู้ปกครองมีความเชื่อมโยงทางชาติพันธุ์กับคนอินเดียตอนใต้ ส่วนเขมรเป็นทาสใช้แรงงานต่ำ ไม่มีภูมิปัญญาทางด้านศิลปวัฒนธรรม ดังนั้นเขมรจึงไม่ใช่เจ้าของอารยธรรมขอม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ สมมุติราชวงศ์ชัยวรมันยังปกครองประเทศกัมพูชา คิดว่าประเทศกัมพูชาคงเจริญรุ่งเรืองมากกว่านี้ เชื่อว่าการที่ทาสเขมรล้มล้างเจ้านายราชวงศ์ชัยวรมัน คงจะถูกคำสาปแช่ง จึงทำให้เผ่าพันธุ์เขมรเจอกับวิบากกรรม ไม่มีวันจบสิ้นนานชั่วกัปชั่วกัลป์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คำสาปแช่งของราชวงศ์ปัลลวะ และราชวงศ์ชัยวรมันที่เป็นเครือญาติกัน ไม่ได้ส่งผลแค่เผ่าพันธุ์เขมร ที่ล้มล้างราชวงศ์ชัยวรมันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงใครก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวดอง หรือเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์เขมร ก็จะได้รับคำสาปแช่งนี้ด้วยเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ถูกต้องที่อารยธรรมของอาณาจักรขอม อยู่ในประเทศไหน ก็ต้องเป็นของประเทศนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่า เผ่าพันธุ์ในประเทศนั้นจะเป็นผู้สร้าง เหมือนอย่างที่คนเขมรกล่าวอ้าง บรรพบุรุษของตนเองเป็นผู้สร้าง มันไม่ใช่ เพราะความจริง ขอมกับเขมรคนละเผ่าพันธุ์ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทาสเขมรมีความมักใหญ่ใฝ่สูง จึงได้ก่อกบฏล้มล้างราชวงศ์ชัยวรมัน ทั้งที่ราชวงศ์ชัยวรมันชุบเลี้ยงเป็นอย่างดี แต่ก็กลับแว้งกัดทรยศ แต่สุดท้ายทาสเขมร ซึ่งเป็นคนป่าไม่มีภูมิปัญญา ก็ไม่สามารถพัฒนาดินแดนที่ตนเองได้มา ให้มันเจริญรุ่งเรืองได้จนถึงปัจจุบัน หรืออาจเป็นเพราะคำสาปแช่งของราชวงศ์ชัยวรมัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การก่อกบฏของทาสเขมร เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์ชัยวรมัน และทำให้ดินแดนแถบนั้น ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศกัมพูชา กลายเป็นดินแดนต้องคำสาปของราชวงศ์ชัยวรมัน ทั้งเป็นประเทศราชและอาณานิคม กลายเป็นทาสเหมือนเดิม แถมมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรกันเองอีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นครวัดและปราสาทต่างๆในอาณาบริเวณพื้นที่แถบนั้นมันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรขอมซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกน่าเสียดายที่ถูกครอบครองโดยเขมรคนป่าที่ไม่มีภูมิปัญญาจึงปล่อยรกร้างกลายเป็นซากปรักหักพัง ความคิดเห็นของชาวอินเดียท่านสุดท้ายครับ ถ้าราชวงศ์ชัยวรมันยังอยู่จนถึงปัจจุบันป่านนี้คงเป็นมหาอำนาจในดินแดนแถบนั้นแล้วเสียดายที่อาณาจักรขอมที่ยิ่งใหญ่ต้องล่มสลายเพราะทาสเขมรคนป่าที่ไม่มีอารยธรรมไม่สงสารที่เผ่าพันธุ์เขมรจะต้องคำสาปแช่งของราชวงศ์ชัยวรมัน นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวอินเดียไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ